ทบทวนบทเรียน จากสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนกันเกี่ยวกับที่มาของพลังงาน ทั้งพลังงานไฟฟ้า พลังงานเชื้อเพลิง และพลังงานจากอาหาร ทำให้เราได้ทราบว่าพลังงานเชื้อเพลิง เป็นพลังงานที่เป็นทั้งพลังงานทางตรง และพลังงานแฝง ด้านการผลิตไฟฟ้าและอาหารให้แก่มนุษย์เราทั้งสิ้น โดยพลังงานไฟฟ้ากว่า 90% ก็ถูกผลิตมาจากพลังงานเชื้อเพลิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกว่า 70% ก็คือพลังงานจากแก๊สธรรมชาติ รวมทั้งการเป็นพลังงานแฝงของก๊าซธรรมชาติและน้ำมัน ในกระบวนการผลิตอาหารและอุตสาหกรรมต่างๆ โดยพลังงานเชื้อเพลิงโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พลังงานเชื้อเพลิงที่เราใช้ไปในชีวิตประจำวัน เช่นพลังงานจากแก๊ส LPG พลังงานจากน้ำมันเชื้อเพลิงทั้งดีเซลและเบนซิน หรือแก๊สรถ CNG หรือที่เรารู้จักกันในนาม NGV โดยพลังงานเหล่านี้เป็นพลังงานที่ถูกจัดไว้ในประเภทของพลังงานจากซากดึกดำบรรพ์หรือ Fossil Fuel ซึ่งเป็นพลังงานสิ้นเปลืองหรือพลังงานที่ใช้แล้วหมดไป ดังนั้นเราควรจะต้องมาลองดูกันต่อในสัปดาห์นี้ ว่าแล้วสถานการณ์ของพลังงานในปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรบ้าง พลังงานยังจะมีให้เราอยู่อีกเยอะหรือไม่ เพื่อเราจะได้มาหาแนวทางปฏิบัติตนให้เหมาะสมกันต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะได้ทราบถึงประโยชน์ต่างๆของพลังงาน ซึ่งก็คือประเด็นที่ทำให้เราต้องการใช้พลังงานในปัจจุบันนั่นเอง โดยเราจะมาเรียนกันถึงสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตของพวกเราเอง รวมทั้งอนาคตของลูกหลาน ซึ่งผู้สอนอยากให้ผู้เรียนได้ใช้เป็นข้อมูลพื้นฐานในการพิจารณาด้านบทบาท ซึ่งจะได้ไปเรียนกันในสัปดาห์ที่ 5 ต่อไปนะคะ อย่างไรก็ตาม เมื่อมองภาพรวมเบื้องต้น ด้านที่มาของพลังงานต่างๆแล้ว ก็น่าที่จะทำให้ทุกคนเกิดคำถามเดียวกันว่า หากพลังงานเชื้อเพลิงซึ่งเป็นแหล่งพลังงานพื้นฐาน ให้กับพลังงานอีกเกือบทุกด้านสำหรับการดำเนินชีวิตสมัยใหม่ของพวกเรา ถูกจัดไว้เป็นพลังงานแบบสิ้นเปลืองคือใช้แล้วหมดไป แล้วเราก็ใช้กันมานานพอสมควรแล้ว ดังนั้นแปลว่าพลังงานเชื้อเพลิงนั้นสามารถหามาได้เรื่อยๆ ใช่หรือไม่ หรือว่าพลังงานนั้นจะมีวันหมดไป แล้วถ้ามีวันหมดจะอีกนานสักแค่ไหน จะเกิดอะไรบ้างในขณะที่กำลังจะหมด ดังนั้นเราจะมาเรียนกันต่อจากที่มาของพลังงานในสัปดาห์ที่แล้วกันนะคะ โดยสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องสถานการณ์พลังงานค่ะ ขอให้ทุกคนสนุกกับการเรียนนะคะ